ข่าวดีไปแล้วค่ะ เรามาดูกันว่าถ้าเราไม่ทิ้งกันสถานะค้าง อยู่ระหว่างการตรวจสอบจะต้องทำยังไง เมื่อไหร่จะได้ 5,000 มีคำตอบในนี้มาฟังกันเลยค่ะ คลังแจงคำถามคาใจเงินเยียวยา 5,000 บาท www เราไม่ทิ้งกัน .com ถ้าสถานะค้างอยู่ระหว่างการตรวจสอบแบบนี้ จะได้เงินหรือไม่ แล้วรอนานแล้วจะทำยังไงต่อ เชื่อว่าหลายคนที่ลงทะเบียนรับเงินเยียวยา 5,000 บาท จาก www เราไม่ทิ้งกัน .com กำลังรออย่างใจจดใจจ่อว่าเมื่อไหร่เงินเยียวยาโควิด-19 จะเข้าบัญชีสักที บางคนก็ตรวจสอบสถานะ ค้างอยู่ที่สถานะเดิมตั้งแต่หลังลงทะเบียนคือ อยู่ระหว่างการตรวจสอบ ส่วนคนที่นำส่งข้อมูลเพิ่มเติมไปแล้ว ก็ค้างอยู่ที่สถานะ อยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อมูลที่นำส่งเพิ่ม แล้วแบบนี้เมื่อไหร่เราถึงจะได้เงิน ต้องรออีกนานแค่ไหน ล่าสุดเมื่อวันที่ 21 เมษายน สำนักงานเศรษฐกิจการคลัง ได้ไขข้อสงสัยของประชาชนแล้วว่า หากสถานะอยู่ระหว่างตรวจสอบ ต้องทำอย่างไรต่อไป จะได้เงินเยียวยาโควิด-19 หรือไม่ ทำไมตรวจสอบนานขนาดนี้ ตามมาดูกันเลย 1. ลงทะเบียนตั้งแต่ 28 มีนาคม สถานะยังรอการตรวจสอบ ไม่บอกเลยว่าต้องทำอย่างไรต่อไป กรณีผู้ลงทะเบียนตรวจสอบสถานะผ่านทางเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกัน และปรากฏสถานะว่าอยู่ระหว่างการตรวจสอบ ซึ่งแปลว่าระบบอยู่ระหว่างการตรวจสอบและคัดกรองข้อมูลของผู้ลงทะเบียน ผู้ลงทะเบียนยังไงไม่ต้องดำเนินการใดๆ 2. รอตรวจสอบข้อมูลเพิ่มเติม แล้วเมื่อไหร่จะตรวจสอบเสร็จ รอมานานมากแล้ว กระทรวงการคลังและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ได้พยายามเร่งกระบวนการตรวจสอบ และคัดกรองผู้ลงทะเบียนกว่า 27 ล้านคน เพื่อให้ได้เงินเยียวยา ถึงมือทุกคนที่ได้รับผลกระทบอย่างรวดเร็วที่สุด โดยระบบจะแจ้งผลการตรวจสอบสิทธิ์ผ่านทาง SMS ไปยังเบอร์โทรศัพท์มือถือและอีเมลที่ท่านลงทะเบียนโดยเร็วที่สุด 3. ลงทะเบียน 27 ล้านคน แจกไปแค่ 3.2 ล้านคน ต้องรออีกนานแค่ไหนถึงจะรู้ผล โดยตั้งแต่มีการเปิดรับลงทะเบียนผ่านทางเว็บไซต์ www เราไม่ทิ้งกัน .com เมื่อวันที่ 28 มีนาคมเป็นต้นมา กระทรวงการคลังและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ได้พยายามเร่งตรวจสอบ และคัดกรองผู้ลงทะเบียนกว่า 27 ล้านคน เพื่อให้ได้เงินเยียวยาถึงมือทุกคนที่ได้รับผลกระทบอย่างรวดเร็วที่สุด โดยตั้งแต่วันที่ 8 เมษายนเป็นต้นมา ได้จ่ายเงินเยียวยา 5,000 บาท ต่อเนื่องทุกวัน ยกเว้นวันหยุดราชการโดยณวันที่ 17 เมษายน จ่ายเงินให้ผู้ลงทะเบียนไปแล้ว 3.2 ล้านคน และมีกำหนดจะจ่ายเงินในวันที่ 20 ถึง 21 เมษายนอีก 900,000 คน รวมเป็น 4.1 ล้านคน คิดเป็นเงินกว่า 20,000 ล้านบาท การตรวจสอบและคัดกรองผู้ลงทะเบียนแต่ละคน จะใช้ระยะเวลามากน้อยไม่เท่ากัน ขึ้นอยู่กับความสมบูรณ์ถูกต้องของข้อมูลตามบัตรประชาชนของผู้ลงทะเบียน การประกอบอาชีพที่ผู้ลงทะเบียนได้ระบุไว้ ซึ่งต้องนำไปตรวจสอบข้อมูลกับฐานข้อมูลของหน่วยงานของรัฐที่เกี่ยวข้องด้วย เพื่อให้มั่นใจว่างบประมาณของแผ่นดินที่รัฐบาลได้จัดสรรมาจะตกถึงมือผู้ที่ได้รับผลกระทบอย่างแท้จริง ระบบจะแจ้งผลการตรวจสอบสิทธิ์ผ่านทาง SMS ไปยังเบอร์โทรศัพท์มือถือและอีเมลที่ท่านลงทะเบียนโดยเร็วที่สุด หรือสามารถตรวจสอบสถานะการลงทะเบียนของท่านได้ที่ www เราไม่ทิ้งกัน .com 4. สังเกตว่าผู้ลงทะเบียนในลำดับหลังๆ กลับได้การตอบรับว่าผ่านเกณฑ์ในขณะที่เราซึ่งเป็นผู้ลงทะเบียนในวันแรกๆ เมื่อเข้าไปตรวจสอบสถานะแล้ว กลับพบว่ากำลังตรวจสอบข้อมูลเป็นเพราะเหตุใด การตรวจสอบและคัดกรองผู้ลงทะเบียนแต่ละคนจะใช้ระยะเวลามากน้อยไม่เท่ากันขึ้นอยู่กับความสมบูรณ์ถูกต้องของข้อมูล ตามบัตรประชาชนของผู้ลงทะเบียน การประกอบอาชีพที่ผู้ลงทะเบียนได้ระบุไว้ ซึ่งต้องนำไปตรวจสอบข้อมูลกับฐานข้อมูลของหน่วยงานของรัฐที่เกี่ยวข้องด้วย เพื่อให้มั่นใจว่างบประมาณของแผ่นดินที่รัฐบาลได้จัดสรรมา จะตกถึงมือผู้ที่ได้รับผลกระทบอย่างแท้จริง ทั้งนี้ระบบจะแจ้งผลการตรวจสอบสิทธิ์ผ่านทาง SMS ไปยังเบอร์โทรศัพท์มือถือและอีเมลที่ท่านลงทะเบียนไว้โดยเร็วที่สุด ข้อที่ 5 สถานะที่รอตรวจสอบคือไม่ได้แล้วใช่ไหม ในเมื่อแจกไปแล้ว 3 รอบ ครบ 3 ล้านคนแล้ว กรณีผู้ลงทะเบียนตรวจสอบสถานะและปรากฏว่าอยู่ระหว่างการตรวจสอบ ซึ่งแปลว่าระบบอยู่ระหว่างตรวจสอบและคัดกรองข้อมูลของผู้ลงทะเบียน ไม่ได้แปลว่าไม่ได้รับสิทธิ์ ทั้งนี้กรณีไม่ได้รับสิทธิ์จะมี SMS แจ้งไปยังเบอร์โทรศัพท์มือถือที่ท่านระบุไว้ว่าไม่ได้รับสิทธิ์ และหากตรวจสอบสถานะผ่านทางเว็บไซต์จะปรากฏว่าสถานะไม่ได้รับสิทธิ์เนื่องจากจุดๆ โดยแสดงเหตุผลจำนวนผู้ที่ได้รับสิทธิ์เงินเยียวยาตามมาตรการ 5,000 บาท จำนวน 3 ล้านคนเป็นตัวเลขที่กระทรวงการคลังประมาณการไว้เบื้องต้นดังนั้น หากมีจำนวนผู้ที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดโควิด-19 ที่เป็นกลุ่มแรงงาน ลูกจ้าง หรืออาชีพอิสระมากกว่าที่ตั้งไว้ รัฐบาลก็พร้อมจะจัดสรรเงินช่วยเหลือเยียวยาให้ครบ ครอบคลุม มากที่สุด อย่างไรก็ตามล่าสุดเมื่อวันที่ 21 เมษายน ครม.มีมติเพิ่มโควต้าแจกเงิน 5,000 บาท โครงการเราไม่ทิ้งกันจากที่เคยปรับจาก 3 ล้านคนเป็น 9 ล้านคน ตอนนี้ปรับเพิ่มเป็น 14 ล้านคนแล้ว งบประมาณ 2.1 แสนล้านบาท ด่วนเช็ค 3 สถานะเราไม่ทิ้งกัน 2 กลุ่มควรทบทวนสิทธิ์ผ่าน www เราไม่ทิ้งกัน .com หลังจากที่รัฐบาลเปิดมาตรการเยียวยาลูกจ้างชั่วคราวอาชีพอิสระ นอกระบบประกันสังคม ที่ได้รับผลกระทบจากเชื้อไวรัสโควิด-19 จะได้รับเงินสนับสนุนจากมาตรการเยียวยารายละ 5,000 บาทต่อเดือน โดยจะต้องลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ www เราไม่ทิ้งกัน .com เท่านั้น โดยนายลวรณแสงสนิทผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังได้เปิดเผยว่าเมื่อวันที่ 20 เมษายน ปี 2563 มีผู้ลงทะเบียนแล้วรวม 28 ล้านคน โดยในจำนวนนี้เมื่อหักการลงทะเบียนซ้ำซ้อนออก คงเหลือจำนวนผู้ลงทะเบียน 23.5 ล้านคน จากการตรวจสอบพบว่าเป็นผู้ผ่านฐานข้อมูลของกรมการปกครอง 21.1 ล้านคน ไม่ผ่านฐานข้อมูลของกรมการปกครองจำนวน 1.8 ล้านคน จะต้องมาลงทะเบียนก่อน จะปิดลงทะเบียนวันที่ 22 เมษายนนี้ และอยู่ระหว่างการพิจารณา 600,000 คน ส่วนมากกลุ่มไม่ผ่านฐานข้อมูลของกรมการปกครอง 1.8 ล้านคน เนื่องจากใส่คำนำหน้าชื่อผิด สะกดสระผิด เช่น สระเอ และสระแอ หรือใส่รหัสหลังบัตรประชาชนผิด เป็นต้น ซึ่งคนกลุ่มนี้จะต้องมาลงทะเบียนก่อนระบบจะปิดลงทะเบียนในวันที่ 22 เมษายนนี้ ทั้งนี้กลุ่มผู้ผ่านฐานข้อมูลกรมการปกครอง แบ่งได้เป็น 3 กลุ่มดังนี้ 1. กลุ่มผ่านเกณฑ์ หรือสถานะสีเขียว 4.2 ล้านคน จะเริ่มต้นโอนเงินเข้าบัญชี หรือพร้อมเพย์ที่ได้ลงทะเบียนไว้ตั้งแต่วันที่ 8 เมษายน ปี 2563 เรียบร้อยแล้ว 3.2 ล้านคน คิดเป็นเงิน 16,000 ล้านบาท สำหรับในกลุ่มที่เหลืออีก 1 ล้านคน จะได้รับเงินเยียวยาภายในสัปดาห์นี้ 2. กลุ่มที่ต้องขอข้อมูลเพิ่มเติมหรือสถานะสีเทา จำนวน 6.3 ล้านคน ทยอยได้รับข้อความ SMS เพื่อแจ้งให้นำส่งข้อมูลเพิ่มเติม และได้เข้ามาให้ข้อมูลเพิ่มเติมแล้ว 4.4 ล้านคน ส่วนที่เหลืออีก 1.9 ล้านคนให้เร่งเข้าไปกรอกแบบสอบถามที่ www เราไม่ทิ้งกัน .com ภายใน 10 วัน เพื่อที่จะได้ทราบผลการคัดกรอง ซึ่งหากผ่านเกณฑ์จะได้รับเงินเยียวยาต่อไป ส่วนผู้ที่ไม่ผ่านเกณฑ์สามารถใช้ช่องทางขอทบทวนสิทธิ์ได้ 3. กลุ่มไม่ผ่านเกณฑ์หรือสถานะสีแดง จำนวน 10.6 ล้านคน ได้ส่ง SMS แจ้งผลการคัดกรองแล้ว 4.7 ล้านคน ส่วนที่เหลือทั้งหมดจะได้รับ SMS ภายในสัปดาห์นี้ สำหรับผู้ที่ไม่ผ่านเกณฑ์และไม่เห็นด้วย กับผลการคัดกรองสามารถขอทบทวนสิทธิ์ได้แล้วที่ www เราไม่ทิ้งกัน .com ผ่านช่องทางออนไลน์ ซึ่งณวันที่ 20 เมษายน ปี 2563 เวลา 12 น.มียอดขอทบทวนสิทธิ์แล้ว 740,000 คน โดยผู้ที่มายื่นขอทบทวนสิทธิ์ได้จะต้องเป็นผู้ที่มีสถานะสีแดงเท่านั้น คือไม่ผ่านเกณฑ์และไม่เห็นด้วยกับคำตัดสินเท่านั้น ส่วนผู้ที่ยกเลิกลงทะเบียนไปโดยไม่ตั้งใจ จะเป็นกลุ่มต่อไปที่ขอยื่นทบทวนสิทธิ์ได้เร็วๆนี้ ทางนี้ผู้ที่ขอทบทวนสิทธิ์จะต้องเตรียมข้อมูลสำคัญ และกรอกข้อมูลให้ถูกต้อง เช่นอาชีพของผู้ลงทะเบียน สถานที่ และหมายเลขโทรศัพท์ที่สามารถติดต่อได้เป็นต้น สำหรับกลุ่มที่ไม่ผ่านเกณฑ์ที่เป็นนักเรียนและนักศึกษา 700,000 คน หากทำงานไปด้วยและเรียนไปด้วยก็สามารถยื่นทบทวนสิทธิ์ได้ ส่วนกลุ่มที่เป็นร้านค้าขนาดเล็ก แต่ถูกระบุว่าเป็นผู้ประกอบการที่ยื่นขอทบทวนสิทธิ์เข้ามา และจะคืนสิทธิ์ให้ภายหลัง ทั้งนี้หากได้รับเงินเยียวยาไปแล้ว1 เดือน เช่นวันที่ 8 เมษายน ปี 2563 เดือนพฤษภาคมก็จะได้รับเงินวันที่ 8 พฤษภาคม และวันที่ 8 พฤษภาคม ส่วนถ้าหากวันที่โอนเงินตรงกับวันเสาร์และอาทิตย์ จะมีการโอนเงินให้ในวันจันทร์แทน ส่วนกรณีผลทบทวนสิทธิ์ ทราบเดือนพฤษภาคมปี 63 รัฐบาลจะโอนเงินให้ 10,000 บาท จะเป็นของเดือนเมษายนและพฤษภาคม